รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้เป็นประธานในพิธี เปิดโครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจรค่ะ เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชนุสรณ์ขึ้นค่ะ โดยจัดขึ้นที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ซึ่งในพิธีในครั้งนี้ก็ได้มีข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการรวมถึงภาคเอกชนประชาชน ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน นายอำพล พงษ์สุวรรณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า เป็นการที่จะสนองพระปณิธานในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงมีพระดำริและด้วยน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่สานต่อเป็นศรัทธาแห่งความร่วมแรงร่วมใจ จึงก่อให้กำเนิดค่ะจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2552 ซึ่งพระองค์ทรงเป็นผู้ที่จะศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนาด้านการแพทย์ การบริการและการยกระดับมาตรฐานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อมุ่งหวังให้ดูแลประชาชนคนไทยทุกคนในทุกถิ่นฐานให้มีสุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์ค่ะ รวมทั้งมีร่างกายและจิตใจด้วยหลักแห่งธรรมะ และในโอกาสครบรอบ 10 ปีแห่งการก่อตั้ง จึงได้มีโครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจร เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ โดยได้มีกิจกรรม มากมายในงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมวิดีทัศน์นำเสนอประวัติ ความเป็นมาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และการสร้างศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ การบรรยายธรรมฝึกสมาธิกำหนดจิตใจแก่ผู้เข้าร่วมงานแสดงความจงรักภักดี การจัดหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาให้บริการตรวจและดูแลด้านสุขภาพพลานามัยอย่างครบถ้วน รวมถึงการจัดกระเป๋ายาพระราชทานให้แก่หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จำนวน 110 หน่วยงาน และการจัดอาหารให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างทั่วถึง ทั้งนี้ก็ได้มีการเปิดให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่มีกำลังนะคะ ได้ร่วมกันสมทบทุนการสร้างศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาล ตึก 17 ชั้น ขนาด 400 เตียง โดยบริจาคได้ที่หมายเลขบัญชีธนาคาร ในชื่อบัญชีโครงการครบรอบ 10 ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจร เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ธนาคารกรุงไทย สาขาเซ็นทรัลพระราม 3 เลขที่บัญชี 768-036-5598 และธนาคารกสิกรไทย สาขาเซ็นทรัลพระราม 3 เลขที่บัญชี 056-320-2467